คุณจะไม่มีวันเก่งภาษาเลย ถ้าคุณทำสิ่งนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนผม Kable English วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อหรือการกระทำที่คนไทยหรือหลายคนส่วนใหญ่ทำและทำให้เราส่งผลให้เราไม่เก่งภาษาเลยนะครับ ไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ ง่ายๆเลยครับ สิ่งนั้นคือการที่คุณเชื่อว่าคุณไม่เก่งภาษา คุณไม่มีวันเรียนมันได้ คุณคิดลบ การที่ set mindset แบบนี้มันจะส่งผลให้จิตใต้สำนึกของคุณไม่เรียนรู้ไม่สู้กับมันครับ ฉะนั้นจะทำยังไง มนุษย์เราทุกคนเป็นนักภาษาศาสตร์อยู่แล้วนะจริงๆแล้วนะมนุษย์เราทุกคนเริ่มต้นในการพูดภาษาอยู่แล้ว สังเกตนะครับตั้งแต่เด็กจนโตเราก็เรียนรู้ภาษาไทยมา ฉะนั้นการเรียนภาษาที่สองภาษาที่สามมันก็สบายครับ จะทำยังไง คุณจะต้องเชื่อก่อนว่าสิ่งนี้คุณทำมันได้ คุณต้องเชื่อก่อนว่าคุณสามารถเรียนรู้ภาษาได้ครับ คือการคิดบวกนั่นเอง คุณต้องเชื่อก่อนว่าสิ่งสิ่งนี้สิ่งที่คุณทำว่าคุณทำมันได้ ว่าคุณสามารถเก่งภาษาได้ คิดบวกไว้นะครับ ภาษาไม่สนว่าคุณหน้าตาเป็นยังไง ภาษาไม่สนว่าคุณรวยแค่ไหน ภาษาไม่สนว่าคุณอายุเท่าไหร่ ภาษาสนอย่างเดียวคือการที่คุณใช้มันบ่อยมากแค่ไหน และคุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำมากแค่ไหน ฉะนั้นเลิกคิดนะครับว่าเราไม่มีทางเก่งภาษา เราไม่มีทางเรียนรู้มันได้ แต่ให้คิดว่าเราสามารถเรียนรู้สิ่งนี้ได้ เราต้องเก่งภาษา ผม Kable English ครับ